สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับนะ ตรงกับวันหยุดคือวันเสาร์นะครับ เราก็ได้มีโอกาส จะพาชมหรือนำความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนดินเปลี่ยนปุ๋ยเปลี่ยนกระถางให้แก่กระบองเพชรนะครับ ซึ่งวันนี้ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะนำเพื่อนๆมาดูวิธีการเปลี่ยนดินโลบีเวียนะครับ โลบีเวียของเราสภาพสภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มอย่างที่เห็นนะครับ วิธีการที่เราจะเปลี่ยนกระบองเพชรนะครับ เปลี่ยนดินกระบองเพชรเนี่ย เราดูอาการของเขาคือหนึ่งรูปทรงนะครับเดี๋ยวทักทายก่อนนะครับ สวัสดีครับ <laughs> รูปทรงของเขานะครับ การที่เราจะเปลี่ยนกระถางให้เขาหรือเปลี่ยนดินให้เขานะครับหนึ่งคือรูปทรง รูปทรงของเขาเริ่มเริ่มไม่ค่อยจะสมดุลกับกระถางแล้วใช่ไหมครับ อันที่สองนะครับที่เราจะเปลี่ยนก็คือเขาเริ่มมีหน่อ แล้วก็กระถางเขาเริ่มเล็กนะครับนี่นะครับ รวมถึงกระถางนี้เช่นกันครับ กระถางนี้ก็เริ่มเล็กแล้ว หน่อก็เริ่มออกนะครับ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนกระถางให้เขาตอนนี้นะครับ มันจะทำให้เขาเติบโตได้เร็วขึ้น อืม นะครับ เขาจะออกหน่อออกอะไรขยายได้เร็วขึ้นเลย แต่ว่าจะต้องมีสภาพโรงเรือนที่ดีหน่อยนะครับสวัสดีนะครับ <laughs> คือเราจะต้องมีสภาพโรงเรือนที่ดี น้ำที่ดีดินที่ดีกระถางที่ดีนะครับ เขาจะออกเห็นไหมครับ อย่างเช่น มีความเปล่งปลั่งนะครับ อวบ อวบ อิ่ม สมบูรณ์ นี่คือความสมบูรณ์ แต่ว่าในวันนี้ที่เราจะมาพาไปชมกันก็คือเปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถางให้เขานะครับสำหรับสาเหตุที่เราเปลี่ยนก็เพราะว่าคือรูปร่างหนึ่งนะครับสองขนาดกระถางสามจำนวนหน่อที่เขาเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็นสาเหตุที่เราจะต้องมาทำการเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดิน เมื่อเขาโตเราจะต้องเปลี่ยน ทีนี้วิธีการเปลี่ยนนะครับไม่ยุ่งยากนะครับ บางท่านก็อาจจะคิดว่าเออได้กระบองเพชรมาแล้วจะเลี้ยงไม่เป็นนะครับ ไม่ต้องซีเรียส <laughs> อันดับแรกนะครับ ให้หาไอ้นี่เลยครับอ่ะเมื่อเราจะเปลี่ยนกระถางใช่ไหมครับ เมื่อเราจะเปลี่ยนกระถาง กระถางนี้มันเล็ก มันเริ่มแน่น กระถางนี้มันก็เริ่มแน่นนะครับ เราต้องการให้เขาออกหน่อเยอะๆ ออกหน่อดีๆ ให้งามกว่านี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นกระถางไซส์นี้เลยนะครับ บางท่านก็อาจจะใช้ไซส์นี้นะครับ ไซส์นี้นี่นะครับ เห็นไหมครับ ซึ่ง ซึ่งมันใหญ่กว่าตัวนี้หน่อยนะครับ จริงๆก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ แต่เรา จะปลูกแบบยาวๆ <laughs> ตามหลักการคือเขาเขาบอกว่าดินที่มันมากเกินไปมันไม่ไม่ใช้ไม่หมด กระบองเพชรนะครับ เวลาที่เวลาที่เขาเวลาที่เขาอยู่ในกระถางเขาจะใช้ดินไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ ไม่ซีเรียสครับ เราจะใช้ เราจะใช้กระโดดไปเลยก็คือ ไซส์นี้เลยนะครับ เราจะใช้ไซส์นี้เลยเพราะว่า พันธุ์โลบีเวียนะครับ เขา ออกหน่อเยอะมาก ในแต่ละปีในแต่ละวันแต่ละเดือนนะครับเขาจะออกหน่อเยอะมากถ้าถ้าได้ถ้าสภาพกระถางสภาพดินได้นะครับเขาจะออกได้เร็วมาก ทีนี้เราจะปลูกยาวๆโดยโดยไม่แคร์กระถางเล็ก <laughs> เราจะใช้กระถางไซส์ใหญ่เลย นะครับ วัสดุที่เราใช้นะครับวัสดุที่เราใช้เราก็จะใช้ขุยมะพร้าวสับละเอียดนะครับขุยมะพร้าวสับละเอียด รองพื้นไว้ก็ประมาณนี้ปกติจะใช้แค่ครึ่งประมาณนี้นะครับปกติจะใช้แค่ครึ่งประมาณนี้ทีนี้เราจะใช้ เกือบเต็ม นะครับเกือบเต็ม สาเหตุที่ใช้เกือบเต็มเพราะว่าเราจะจำกัดพื้นที่ วัสดุรองเนี่ยมันจะให้โปร่งโปร่งนะครับคือคินจะ คินจะเน้นวัสดุโปร่ง คือเราไม่ได้ใช้หินภูเขาไฟเราไม่ได้ใช้วัสดุอื่นแต่เราใช้กาบมะพร้าวกาบมะพร้าวนี่มันมีคุณสมบัติก็คือ คุณสมบัติหนึ่งก็คือเก็บความชื้นเก็บปุ๋ยเก็บน้ำ เวลาเราลดปุ๋ยลดน้ำลงไปเนี่ยมันจะไปซึมซับอยู่ที่กาบมะพร้าวนะครับแล้วกระบองเพชรเนี่ยมันก็จะได้ดูดซับอาหารอยู่ในในในตัวนี้ไปด้วยแล้วก็รากมันก็จะชอนชัยไปได้ง่าย มันก็จะแตกหน่อแตกกอได้เร็วขึ้นมันจะงามนะครับ วัสดุบ้านๆแต่คนเขาชอบมองข้ามนะครับจริงๆอะปลูกกระบองเพชรได้สวยนะครับ แต่ว่าเราไม่ใส่ดินเยอะแค่นั้นเอง ดินดินที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ยเราจะใช้ดินส่วนหนึ่งของเขาเลยนะดินส่วนหนึ่งของเขาเราจะไม่ทิ้งนะครับ แล้วก็จะเพิ่มปุ๋ยออสโมโคสนะครับเป็นปุ๋ยสูตรละลายช้า สูตรนี้จะเร่งดอกนะครับสูตรนี้จะเร่งดอกเราจะโรยเราจะโรยเข้าไปในนี้นะครับ นี่นะครับเราจะโรยใส่ในนี้เลยนะครับ ก็ใส่ประมาณนึงนะครับ ใครอยากให้มัน งามๆก็ใส่เยอะๆหน่อย นะครับใส่โรยลงไปแบบนี้ ปกติจะโรยด้วยนี่ด้วยนะครับ สตาร์เกิลจี นะครับ เป็น เป็นปุ๋ย เป็นน้ำ เป็นเขาเรียกอะไรนะ ยา ยากันเพี้ยนะครับ ยากันเพี้ย สตาร์เกิลจี หาซื้อได้ตามร้านที่ขายกระบองเพชร ร้านที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ อุปกรณ์ขายปุ๋ยขายยานะครับ จะมีขาย สตาร์เกิลจี นะครับ แต่ทีนี้มันหมดแล้วนะครับ เราไม่ใส่ อพอเราโรยปุ๋ยใส่ใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ เนี่ยนะครับ ดิน ดินใบก้ามปูนะครับ ประมาณแปดถุงร้อยนะครับ ซื้อมาติดบ้านไว้เลยได้เลย เวลาเราเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางแล้วก็ใช้ ดินใบก้ามปูตัวนี้แหละครับ วิธีการก็คือเราเตรียมเตรียมกาบมะพร้าวสดแล้วก็มีปุ๋ยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็เอา ดินใบก้ามปูมาโรยใส่นะครับนี่ใส่แบบนี้ง่ายๆครับ ปุ๋ย ใส่ง่ายๆ แค่นี้พอแล้วครับ แค่นี้พออีกสักกำหนึ่ง <laughs> แถม นะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยมันก็จะเต็มพอดีใช่ไหมครับ คือเราเราไม่ต้องใส่ กาบมะพร้าว น้อยนะครับ ใส่กาบมะพร้าวเยอะๆ เกือบเต็มเกือบเต็มกระถางได้เลยนะครับ เกือบเต็มกระถาง ประมาณนี้นะครับ จะดีกำลังดีเนี่ยประมาณนี้ แล้วดินเราก็ใส่สักสองกำมือนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ คือเขาเขาไม่ต้องการดินเยอะหรอกครับ เขาไม่ต้องการดินเยอะ แล้วก็เราก็จะเอา เราก็จะเอาอ่า เขาออกจากกระถางโดยใช้ดินเก่าเขาเอามาเอามาใส่ไว้ในนี้ด้วยนะครับ เราเราจะไม่ทิ้งนะครับ ความลงแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามือจิกลงไปในท้ายท้ายตรงนี้นะครับ จิกเข้าไปแล้วก็ช่วยดันจับแล้วก็ดันนะครับ มันจะออกง่าย เคาะก็ได้ครับ เคาะเคาะ อืม <laughs> หลุดลงหมดเลย นะครับ คือที่ไม่ทิ้งดินเพราะว่าดินเขายังดีอยู่นะครับ มันจะมี แร่เฟอร์ไลท์ที่คินเคยเอาผสมใส่ไว้นะครับ เนี่ยนะครับ ตัวตัวเนี้ย ตัวนี้มันก็เป็นหน่อหนึ่ง เห็นไหมครับ มันออกราก นี่มันมันออกจากตัวนี้นะครับ นะครับ มันมีราก อันนี้เราจะไม่ใส่ไปในกระถางเดียว เราจะใส่กลับไปในกระถางเก่าเขานะครับ ใส่แบบนี้ เราก็จะเอาปุ๋ยโดยการใช้กาบมะพร้าวนี่ครับรองนะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตกระถางน้อยกระถางเล็กนี้ให้ดูก่อน นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ใส่รองแบบนี้ทุกครั้งเลยนะครับ กาบมะพร้าว แล้วก็โรยด้วยปุ๋ยออสโมโคส แล้วก็ตามด้วยดิน ใบก้ามปูนะครับ แบบนี้ นี่ครับแบบนี้ใส่ใส่พออย่างนี้นะครับแล้วก็ เราก็โรย แล้วก็เอานี้ใส่เข้าไป เอาเอานิ้วกดๆให้เป็นรูลงไปหน่อยนะครับ ฝังลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ คืออยู่สภาพแบบนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับคือเราก็จะเพิ่มดินเข้าไป เพื่อให้ดินประคองลำต้นให้เขาให้ตรงนะครับ เนี่ยนะครับเราก็จะใส่เข้าไปรอบๆแบบนี้ แล้วก็เคาะนะครับเคาะเคาะ วิธีการไล่ไล่ดินให้มันสม่ำเสมอแล้วก็ใช้มือตบเคาะๆแบบนี้นะครับเคาะเคาะ วันๆไม่ได้ทำอะไร <laughs> อยู่แต่กับต้นไม้ อยู่แต่กับกระบองเพชรอย่างเงี้ยครับคือแรกๆก็ ซื้อมาเลี้ยงมาปลูกเล่นๆนะครับ แล้วทีนี้มันก็มีหน่อออกมานะก็อย่างที่เห็นนี่แหละพอหน่อมันออกมาเราก็ต้อง แยกแล้วก็ต้องขยายถ้าไม่ไม่แยกไม่ขยายมันก็ มันก็แน่นซึ่ง ซึ่งมันก็อย่างว่าครับคือถ้ามันแน่นมันก็ไม่โตไม่งาม ทีนี้พอเราแยกออกแล้วก็ได้ ได้เพิ่มอืมพอเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันเยอะขึ้นเยอะขึ้น นั่นนะครับก็คือ กลายเป็นว่า อิ่มเอมเลย <laughs> เต็มบ้านเต็มเรือนนะครับ เนี่ยครับก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้เห็นไหมครับ ต่อไปเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเติบโต อ่ะเรามาต่อต้นนี้กันนะครับต้นนี้ ต้นนี้ก็ให้ให้ให้มองเห็นนะครับ เนี่ยยังมีหน่อเล็กต้นนี้อีกเนี่ยเก็บไว้ตรงนี้อ่ะโอเค ทีนี้เราก็ เอามือเนี่ยครับเขี่ยเขี่ยตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวนี้ออกหน่อยนะครับเดี๋ยวเราค่อย เราค่อยผสมเราค่อยเอาเติมตอนที่เราเอาลงไปเรียบร้อยก็ได้ เพราะว่าถ้าถ้าเราล้วงลงไปตอนนี้ มันก็จะทำให้มันล้นเฉยๆนะครับมันทำลำบาก นี่นะครับเราแหวกลงไปเดี๋ยวเราจะเพิ่มปุ๋ยอีกนิดนึงนะครับ ปุ๋ยออสโมโคส จึงจึงจึงใส่ลงไปเลยนะครับ พันพันเนี้ยเนี่ยหัวขนาดเนี้ยเขาจะออกดอก เพราะฉะนั้นเขาต้องมีปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ปุ๋ยออสโมโคสเร่งดอกสูตรนี้หกเดือนนะครับใช้ทีหนึ่ง ยาวเลย ก็เท่ากับ มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาคมเกือบกันยานะครับค่อยใส่อีก ราคาก็ไม่แพงครับปุ๋ย ใส่ทีเดียวจบเลยดอก ถ้ามีดอกก็ ดอกเห็นเห็น นี่นะครับ พอเราพอเราใส่ลงไปอย่างนี้เราค่อยเอาดินที่เราเตรียมมาโรยๆทีแรกทีแรกกะว่าจะ ทำโดยที่ว่าไม่ต้องไอ้นั่นไอ้นี่นะครับ อ่าเนี่ยเราค่อยค่อยค่อยจับเขาขึ้นมาแล้วก็โรยดินเข้าไป ยกระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับยกระดับ นะครับโรยไป ถ้าถ้าถ้าดินมันนูนๆอยู่แล้วก็เคาะเนี่ยเขาก็จะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแล้วก็จับตรงตรงต้นเขาก็ได้ครับแล้วก็ ปรับอย่างเงี้ยดินก็จะค่อยยุบเข้าไปภายในรากภายในโคน ทรง ทรงตัวเขาก็จะ อยู่ได้ได้สมดุลมากขึ้นนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่คือเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยละ หนึ่งกระถางครับผมทีนี้เราจะมาดูต้นนี้นะครับต้นนี้ สภาพที่มันโอนเอ็นนะครับโอนเอ็น อันดับแรกที่เราจะใช้ก็คือ เอาปุ๋ยใส่ก่อนนะครับอย่าลืมปุ๋ยปุ๋ยโรยก่อนปุ๋ยโรย แล้วก็ ดินโปะใส่นิดนึง ดินโปะใส่นิดนึง ต่อไปก็ เราค่อยเอาดินมาใส่ให้เต็มทีหลังคือเอาเอาต้นกระบองเพชรลงไปก่อนนะครับ แล้วก็บีบด้านข้างบีบบีบด้านข้างอย่างเงี้ยเพื่อให้ดินกระถางเก่ามันมันหลุดออกจากกระถางนะครับแล้วก็ใช้มือกดตรงท้ายท้ายนะครับ กด แล้วก็บีบบีบ ถ้ามันยังไม่ออกก็กดไปเรื่อยๆครับดันออกไปเรื่อยๆนะครับมันจะออกมาแบบนี้นะครับเนี่ย จะออกมาแบบนี้ แล้วเขาเราก็ตั้ง คือดิน ดินของเขานี่เราไม่ต้องการให้ ให้เขาสัมผัสรากเก่า เราต้องการให้ดิน รากใหม่รากเข้าไปสัมผัสดินใหม่นะครับ ก็คือส่วนที่เราโรยปุ๋ยไว้ข้างล่างแล้วก็แหวกลงไปนะครับแหวก แหวกลงไป ให้อยู่สภาพแบบนี้นะครับต่อไปเราก็เอาดิน ดินใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราโรยปุ๋ยเพิ่มอีกนิดนึงนะครับแถวแถวโคนต้นเขานะครับ ต้นทรงเนี้ยไซส์เนี้ยเขาจะออกดอกเราก็ต้องเร่งปุ๋ยเขาหน่อย แล้วก็เอา เอาดินใบก้ามปูนะครับมาโรย โรยใส่ขอบขอบ เติมเข้าไปให้เต็มนะครับ จากกระถางเก่าเล็กๆนะครับ พอมาอยู่กระถางใหม่แล้วก็ได้ดินใหม่ได้ปุ๋ยใหม่แบบนี้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาจะปรับตัวแล้วก็แตกหน่อแตกดอกนะครับ เมื่อเขาปรับตัวกับกระถางใหม่ได้เขาก็จะเจริญเติบโตสวยงามนะครับ เนี่ยตัวนี้เสร็จแล้วครับเนี่ย ดีกว่าอยู่อยู่ในกระถางแบบ ลักษณะนี้กระถางโอนเอ็นนะครับ มันเริ่มหนัก มันเริ่มโตมันเริ่มใหญ่มันก็ไม่สมดุลกับกระถางแล้วก็เปลี่ยนซะนะครับ โลบีเวียเนี่ยหุ่นเขาสวยนะครับพูดถึง เนี่ยนะครับเอาไปตั้ง ไปตั้งโต๊ะรับประทานอาหารโต๊ะรับแขกหรือโต๊ะ โต๊ะทำงานนะครับแถวแถวออฟฟิศเรานะครับไปตั้งอย่างเงี้ยกระถางแบบเนี้ยสวยๆดีนะครับกระถาง อ่ะต่อไป เดี๋ยวเราจะ ทำกระถางต่อไปเลยนะครับก็อันดับแรกก็คือโรยปุ๋ยนะครับอย่าลืมนะครับโรยปุ๋ย โรยปุ๋ยแล้วก็ตามด้วยดินสักนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับดินไม่ต้องเยอะ โรยๆบางๆนะครับ แบบเนี้ยโรยๆบางๆบางๆนะครับ เขาจะได้โปร่งๆนะครับ ตัวนี้ไม่มีไม่มีที่ที่เอามือ ดันนะครับเราใช้วิธีการคว่ำเยอะๆแล้วก็บีบนะครับบีบรอบๆเนี่ยเขาจะหลุดออกมาอย่างเงี้ยครับ วิธีการเอาออกจากกระถางออกง่ายๆ แล้วก็ แล้วก็จะเอาดินเก่าเขาให้มันแตกๆออกหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องรากขาด จะตายนะครับ <laughs> ไอ้กระบองเพชรเนี่ย มันจะตายเพราะว่ามัน มัน มันอมน้ำเยอะครับ ถ้าเราลดน้ำ ชุ่ม รากเน่านั่นนะครับแต่ถ้าเรามาเด็ดมาจับอย่างเงี้ยรากขาดก็ไม่ตายแล้วครับอยู่ได้เป็นเดือน แต่ถ้าเราเอาน้ำแช่เขาเมื่อไหร่ครับ ตายตายแน่ๆแล้วก็โรยปุ๋ยหน่อยนะครับโรยปุ๋ยเข้ารอบๆเนี่ยครับโรยปุ๋ยรอบๆเลย นะครับโรยเข้าไปรอบๆโคนเลยครับรอบพวกรอบโคน โอเคนะครับโรยปุ๋ยเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มาเติมดินนะครับเติมดินเข้าไป ดิน ไม่ยากนะครับ วิธีการเปลี่ยน อันนี้จะเป็นพันธุ์โลบีเวียนะครับ โลบีเวียนี่ดอกสวยนะครับ ดอกสวยมาก มีหลายสีครับ โลบีเวีย ของเราก็มีแค่สี่สี ยังไม่เยอะ จริงๆมีห้าหกเจ็ดแปดสีนะครับ ถ้ามีหลายๆสีมันก็สวยดี และที่สำคัญนะครับ ราคาดีด้วยนะครับ โลบีเวียเนี่ย กระถางเล็กๆก็สี่สิบห้าสิบบาทนะครับ อย่างกระถางนี้ก็ร้อยห้าสิบนะครับเนี่ย เนี่ยที่เห็นเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นพันโลบีเวีย สีอะไรไม่แน่ใจครับ มันมีสี สีส้ม สีชมพู สีขาว สีเหลือง เยอะแยะไปหมด นี่นะครับ ก็จะได้รูปแบบนี้ เราก็ซื้อ ซื้อมาครับ ซื้อมา ซื้อมาแล้วก็อาศัยว่าเนี่ยครับ เวลามันมีหน่อแบบนี้นะครับ หน่อ หน่อ พอมันเริ่มมีหน่อขึ้นมาเยอะๆ เราก็แยกได้ เหมือนอย่างกระถางนี้นะครับ ที่ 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 ที่ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ที่ ที่ทำให้ดู ก็คือมันเป็นหน่อหนึ่ง เดี๋ยวสักพักมันโตขึ้นมันก็แตกหน่อ อันนี้เหมือนกันนะครับ หน่อนี้ก็มีรากเห็นไหมครับ แล้วก็ไปใส่กระถางได้นะครับ วิธีการใส่กระถางก็ไม่ยากเหมือนกันครับ เราจะใช้กระถางนี้แล้วกันนะครับ กับหน่อเล็กๆหน่อนี้ให้ดู เราจะใช้วัสดุรองกระถางนะครับ ก็คือกาบมะพร้าวสับ แล้วก็ เราให้ปุ๋ยเขาหน่อยนะ <laughs> ตัวเล็กก็ต้องการกินปุ๋ยเหมือนกัน แล้วก็โรยด้วยดินนิดนึงนะครับ แล้วก็ แล้วก็เอาเขามาปักใส่ตรงกลางเลยนะครับ ปักตรงกลาง แล้วก็เติมดินเข้าไปรอบๆอีกทีหนึ่งนะครับ ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆ บางทีระดับดินน่ะมันอยู่ต่ำกว่า ปากกระถางก็ไม่ค่อยจะอันนั้นเท่าไหร่ แต่ถ้า แต่ถ้าเรา ดูแลดีๆมันก็ไม่เป็นไร อยู่ในระดับนี้ก็โอเคนะครับ แล้วก็ปรับดินให้มันเสมอ คือหัวเล็กๆเนี่ยมันจะเวลาเรารดน้ำมันชอบ ชอบเลื่อนขึ้นมากระเด็นกระดอนขึ้นมานะครับ เราก็ต้องคอยหมั่นดูแลนิดนึง รักษายากหน่อยนะไอ้หัวเล็กๆเนี่ย <laughs> ทีนี้ อันสุดท้ายแล้วนะครับกระถางสุดท้ายแล้วก็คือมีมะพร้าวสับใช่ไหมครับ เราก็เติมปุ๋ยเข้าไป ประโยชน์ของการเปลี่ยนดินเนี่ยมันจะทำให้ กระบองเพชรเราโตเร็ว มีการพัฒนาการนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนดินเลยมันจะแคะมันจะไม่สวยนะครับ นี่นะครับก็จะอยู่รูปแบบนี้แล้วก็เติมดินเข้าไปนะครับ ดินที่เราใช้เป็นดินใบก้ามปู เราไม่ได้ ร่อนนะครับ <laughs> เราใช้แบบดิบๆมีทั้งกาบมีทั้งเนี่ยหินอย่างนี้ก็ยังมีเลยนะครับเราใส่เข้าไป เพื่อให้มันพรุนเพื่อให้มันโปร่งเพื่อให้มันระบาย แล้วก็ให้มันเป็นอาหารนะครับ ของเราไม่ค่อยเจอปัญหาโรคเน่า บางคนเขา เขาให้ใช้ ดินแบบ เอาไปร่อนก่อนค่อยปลูกนะครับแต่ของเราไม่ร่อนนะครับ แล้วก็ได้รับ อย่างเช่น อย่างเช่นนะครับตัวอย่างนะครับเดี๋ยวจะแนะนำ ดินเนี่ยอย่างใบก้ามปูที่เขาเอามาหมักเป็นปุ๋ยนะครับเขาก็จะหมักทิ้งไว้จนมันละลายจนมันกลายเป็นปุ๋ยนั่นแหละครับทีนี้ ทีนี้มันก็จะมีทั้ง กิ่งอย่างนี้นะครับกิ่งที่มันยังไม่ละลายยังไม่เปื่อยยังไม่ยุ่ยนะครับ ถ้าเป็นใบก็ใบมันก็จะยุ่ยเป็นเป็นผุยเป็นผงนะครับ ละลายเป็นผุยผงเราก็ เอามาใส่ คือกระบองเพชรเนี่ย คือเราต้องการความโปร่งดินไม่เยอะก็จริงอะแต่ว่าเราถ้าเรารู้จัก วิธีการอย่างเช่นว่า เขา เขาไม่ต้องแบบ อะไรนะไม่ต้องไปร่อนไม่ต้องไปแบบเอาเอาแต่ดินผงผงให้เขาอะ มันมันก็น่าจะดีนะ คินก็เลยลองดูว่า เออถ้าเราไม่ร่อนนะ ถ้าเราไม่ร่อน เราปลูกแบบเนี้ย เราปลูกแบบเนี้ยโดยใช้ ดินดินใบก้ามปูจาก จาก ต้นเออจากถุงเลยเนี่ยเอามาใส่เนี้ย หนึ่งประโยชน์ที่ได้ก็คือ ซากวัสดุที่ที่อยู่อย่างเช่นใบที่ยังไม่เปื่อยมันก็จะเริ่มเปื่อยคือระยะเวลาที่อยู่ในกระถางมันก็เป็นเดือนเนาะ พอเราลดน้ำลดอะไรมันก็เริ่มเปื่อยเริ่มเป็นปุ๋ย ทีนี้ เขาบอกว่ารากที่มันออกมาเนี่ย มันจะทำให้ มันเน่า จริงมันก็ไม่ไม่ไม่เชิงไม่เชิงขนาดนั้นนะครับ ไม่เชิงขนาดจะต้องเน่าต้องอะไร เพราะฉะนั้นใส่ไปได้เลยนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราซีเรียสเราก็ล่อนหน่อยแล้วกันนะครับ ล่อนเอาแต่เอาแต่ดินเพียวๆใส่ การใส่ก็อย่าใส่ดินเยอะ อย่างที่บอกนะครับ ใส่กาบมะพร้าวเยอะๆไว้นะครับ แล้วก็โรยโรยหน้าสักหน่อยนึง แล้วก็ค่อยจัดระดับ จัดระดับให้เขาได้ระดับพอดีกับกระถางนะครับ จะจัดจัดระดับแล้วก็ใส่ปุ๋ยโรยหน่อย แค่นั้นก็จบแล้วครับ สบายๆ ง่ายๆ เราก็นำเกร็ดความรู้มาฝากกันแค่นี้นะครับ ก็โอเค ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ อาจจะนั่งไม่สุภาพเรียบร้อยก็ขออภัยด้วยนะครับ สถานที่เรามันคับแคบ วันนี้เราก็จบด้วยวิธีการเปลี่ยนกระถางด้วย กระบองเพชรโลบิเวียอย่างง่ายๆนะครับ ด้วยด้วยอะไรนะ กาบมะพร้าวสับดิน ใบก้ามปูเนาะด้วย ด้วยส่วนผสมของปุ๋ยออสโมโคสสูตรละลายช้า หก เดือนเร่งดอกด้วยนะ สูตรปุ๋ยสูตรนี้ ปกติก็จะมีสตาร์เกิลจีผสมเข้าไปหน่อยเพื่อกันเพลี้ยกันแมลงในดิน แต่ทีนี้เราไม่ได้ใส่เพราะว่ามันมด <laughs> โอเคครับ ก็เป็นความรู้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ คลิปนี้เราก็จากลาด้วยเวลาเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากเลย สวัสดีครับ